สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นกิจกรรมกีฬาสีประจำปีบริษัท ที บี เค เค ประเทศไทยจ้า ก็สิเป็นกีฬาสีภายในที่บริษัทจัดขึ้นให้พนักงานเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับปีนี้ก็สิมีทั้งเบิดสี่สีเด้อจ้าก็สิมีสีแดง สีม่วง สีฟ้าแล้วก็สีเขียว มาตัดภาพมาเบิ่งคุณสาพุ่นนะเมืองเกิงอยู่เทิงเวทีพี่น้อง ปีนี้เพิ่นก็อยู่สีเขียวเด้อจ้าสำหรับสิริก็บ่มีสีเด้อค่ะพี่น้องค่ะปีนี้สิริก็เป็น staff ก็สิเป็นทีมงานที่คอยช่วยเหลือพี่ๆ จี เอ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ และนี่ข้างหลังก็คือพี่ๆ จี เอ ของเฮากันจ้า ตัดภาพมาเบิ่งกิจกรรมของเฮามื้อนี้ก็มีหลากหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกอันนี้ก็คือสิประกวดเชียร์ลีดเดอร์กันสักก่อนสำหรับกิจกรรมปีนี้สิริก็บ่ได้ถ่ายไว้เบิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ย้อนว่าสิริและทีมงานนี่ก็คอย support งานต่างๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยสิบ่ค่อยมีเวลาถ่ายปานใดมื้อนี้ก็สิมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากกันเนาะจ้า ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการเต้น To Be Number One ร่วมสีเด้อค่ะพี่น้องค่ะโรงงานที่สิริเฮ็ดอยู่เพิ่นก็จะเข้าร่วมโครงการ To Be Number One เด้อจ้า ซึ่งโครงการนี้ก็ได้เข้าร่วมตั้งโดนล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เจ้าก็ส่งแข่งประกวดทุกปีกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระดับเพชรระดับประเทศแล้วเด้อค่ะเว้าแล้วก็ขออวดโรงงานเจ้าของจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัดภาพมาเบิ่งเชียร์ลีดเดอร์ประจำสี อันนี้ก็น่าจะเป็นการประกวดสีแดงเด้อค่ะพี่น้องค่ะป๊าดเลิศบักค่ะพี่น้องเอ้ยสิริก็อยากสิบอกว่าม่วนคักค่ะงานนี้ ตัดภาพมาเบิ่งกองเชียร์สีเขียวค่ะพี่น้องป๊าดงานนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งพุ่นอะอันนี้เขาเอิ้นอีหยังไดโนเสาร์หรืออีหยังฮือแต่ละสีก็บอกได้เลยว่าบ่ยอมกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งพุ่นนะป๊าดแงบๆอยู่หั่นนะโอ้ยก็จักผากอีหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะแงบๆเพิ่นว่าตัดภาพมาเบิ่งสีฟ้าพี่น้อง อันนี้ก็บ่น้อยหน้าคือกัน แต่ละสีแต่ละหยังนี่ก็ฝึกซ้อมมาเต็มที่เนาะค่ะพี่น้องค่ะป๊าดกองเชียร์สีฟ้าเลิศสแมนแตนกันเลยจ้าหน้าสิริบ่มีสีน้ำเขาก็ยังม่วนบักคักเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัดภาพมาเบิ่งสีม่วงป๊าดสี To Be Number One ตัวนี้ สีนี้ก็บ่น้อยหน้าคือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะทุกสีก็บอกได้เลยว่าเลิศสแมนแตนบักคักจ้างานนี้ผู้บริหารก็จัดขึ้นเพื่อพนักงานเด้อค่ะพี่น้องค่ะให้พนักงานได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์และความสามัคคี รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วอีกอย่างก็สร้างความปรองดองในหน่วยงานเจ้าของหรือหน่วยงานต่างๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้ทุกคนนี่สามารถทำงานอย่างเป็นทีมแล้วก็มีประสิทธิภาพเนาะจ้าตัดภาพมาเบิ่งหน้างานของสิริเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่สิริก็สิคอย support แบบนี้เนาะจ้า หลังจากการแข่งขันกีฬาสีของเฮาเสร็จสิ้นทุกคนก็สิมาร่วมตัวกันกินเลี้ยงเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้สิริก็ต้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเพราะว่าบ่ได้ถ่ายไว้หลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปของเฮาก็เลยสิสั้นจักหน่อย